ข้าราชการ ลูกจ้างประจำ และผู้รับเบี้ยหวัดบำนาญ สำหรับการเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตร ปัจจุบันเป็นไปตามประเภทและอัตราเงินบำรุงการศึกษา และค่าเล่าเรียน ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0422.3/ว257 ลงวันที่ 28 มิถุนายน 2559 และหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0408.5/ว22 ลงวันที่ 12 มกราคม 2561 โดยเงินบำรุงการศึกษาที่ให้เบิกจ่ายได้จะต้องเป็นเงินประเภทต่างๆที่สถานศึกษาของทางราชการเรียกเก็บตามอัตราที่ได้รับอนุมัติ จากกระทรวงศึกษาธิการ ส่วนราชการเจ้าสังกัด หรือที่กำกับมหาวิทยาลัย องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายจัดตั้ง หรือองค์การของรัฐบาล ส่วนค่าเล่าเรียนที่ให้เบิกจ่ายได้ จะต้องเป็นค่าธรรมเนียมการเรียน หรือค่าธรรมเนียมต่างๆ ซึ่งสถานศึกษาเอกชนเรียกเก็บตามอัตราที่ได้รับอนุมัติจากกระทรวงศึกษาธิการ หรือมหาวิทยาลัย ทั้งนี้เงินบำรุงการศึกษา หรือเงินค่าเล่าเรียนที่ผู้มีสิทธิ์จะนำไปเบิกเงินสวัสดิการเกี่ยวกับการศึกษาของบุตรจากทางราชการได้ จะต้องเป็นรายการที่ทางสถานศึกษาของทางราชการหรือเอกชน ได้รับอนุมัติให้เรียกเก็บโดยเบิกได้ไม่เกินอัตราที่กำหนดไว้ตามหนังสือกรมบัญชีกลางด่วนที่สุดที่กค 0422.3/ว257 และกค 0408.5/ว22 นะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดขอนแก่น โทร 043 246675 หรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ kkn@cgd.go.th